สบายดีทุกคน มาเจอกับ Ter VAKAN คนเก่าคนเดิมเนาะ เพิ่มเติมก็คือมื้อนี้เฮาบ่ได้พาลงห้วยลงหนองเนาะ มื้อนี้สิพาทุกคนมาเที่ยว มื้อนี้พอดีว่าทางครอบครัวเฮาพากันมาเที่ยวอยู่เมืองหลา เมืองหลาก็เป็นหนึ่งในเจ็ดเมืองของแขวงอุดมไซ ห่างจากอันตัวเมืองไซออกมาประมาณหม่องสามสิบปลายกิโลเนาะ บรรยากาศโคตรดีเนาะ มื้อนี้ครอบครัวเฮามา มาขอพรเนาะ เบิ่งคนหลายๆเนาะ ขนาดบ่แม่นมื้อบุญนะนี่คนหลายๆ สังเกตเบิ่งจากรถเนาะ ส่วนใหญ่แม่นคนนครหลวงมั้งไหม เบิ่งป้ายรถคันใดก็แม่นป้ายรถนครหลวง <laughs> แสดงว่าคนนครหลวงมาหลาย เพราะว่าวัดพระเจ้าสิงห์คำนี่เนาะ มันเป็นอันวัดที่ศักดิ์สิทธิ์และมีชื่อเสียงเลื่องลือเนาะ ทางต่างแขวง หรือว่าคนอุดมไซเพิ่นจะฮู้จักดี คือเฮามื้อนี้เฮาก็มาขอพร มาขอพรให้ครอบครัว อยู่ดีมีสุขบ่เจ็บบ่ไข้ เพราะว่าปีสองปีก่อนหรือสามปีก่อนเนาะ ก็เป็นพยาธิโควิดเนาะ ซึ่งพ่อแม่เฮาก็เป็นหนึ่งครอบครัวที่ได้รับผลกระทบ ทางธุรกิจเฮาก็ได้รับผลกระทบก็คือเฮาขายปลา แต่ว่าลูกค้าเพิ่นก็บ่กล้ามาหา เนื่องจากว่าแม่เฮาหาได้ติดโควิด พอดีเฮามาหาแม่เฮาก็พอดีเฮาได้กักตัวประมาณหม้องสองอาทิตย์ ตอนนี้เฮาก็ได้หลุดพ้นละ เฮาก็เลยพากันมาเที่ยวแล้วก็มาขอพร เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งทางหลังหน่วยภูแม่นแม่นครั้งทำอิฐเนาะที่ข้อยมา เบิ่งนี่ก็จะแม่นลูกหลานเนาะ เออครอบครัวเฮามา มานำกันประมาณสองสี่หกแปดโอ้สิบกว่าคนพุ่นนะ <laughs> เออเอาเดินทางก็ประมาณหม่องหกสิบกิโลเนาะ เพราะว่าเฮาอยู่เมืองแบงเนาะ เมืองแบงมาเมืองไซก็ประมาณสามสิบ สามสิบห้า อันนี้ออกมาอีกก็ประมาณสามสิบห้าไล่ประมาณหกสิบ หกสิบ เจ็ดสิบกิโลก็บ่ไกลเนาะ พอดีว่าถือว่าน่ามาเที่ยว สังเกตเบิ่งคน เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปถ่ายเบิ่งทางในและสิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศตอนเฮาเข้าไปกราบพระเจ้าเพิ่น ตอนนี้เนาะเฮากำลังเข้าไปในวัดเนาะ เข้าไปภายใน มีทั้งคนลาวแหน่มีทั้งคนต่างประเทศนี่เนาะเพิ่นมาเที่ยว เบิ่งไหม บรรดาสาวๆ เพิ่นมาขอพรแหน่ผู้บางคนมาขอพรผู้บางคนก็มาแก้เนาะ คือมื้อนี้เรามาขอพรเนาะ คนบางบางบางกลุ่มเนาะเพิ่นมาเที่ยว บางเที่ยวเพิ่นก็มาขอพรแล้วบางบางกลุ่มเนาะเพิ่นก็มาแบบแก้บะแก้บนหรือบางคนก็ซื้อรถใหม่เนาะแล้วมา เอิ้นว่าสูดสูดรถสูดรถน้ำสูดรถน้ำรถ ตอนนี้เราก็เข้ามาทางในแล้วเนาะบรรยากาศทางในก็ เราสิเว้าดังหลายบ่ได้เนาะ <laughs> เราสิเว้าค่อยๆเนาะ
ขอให้เจ้ามีอายุวันนะสุขะพละคำคูณมูลขึ้น
บรรยากาศทางใน
ปีใหม่ฟ้าใหม่แล้วให้มีแต่สุขแต่ใสอายุวันโนสุขังพลังคำคูณมูลขึ้นถอนสา
คนหลายหลาย
โอ้ก็ขอปัญญาขอมา
สิลองลูบฆ้องเบิ่ง <laughs> ดังแท้ ไว้เสร็จพิธีก่อนจึงสิลูบ <laughs> ทางในแบบเป็นบรรยากาศแบบ ศักดิ์สิทธิ์แบบขลังขนาดนะทางในเบิ่งมันจะบ่คือกับอันวัดทั่วไปเนาะถ้าวัดทั่วไปมันก็จะตก เฮ็ดใหม่แล้วก็แบบ สะอาดสะอ้านแต่ว่านี่มันเป็นลักษณะแบบเขาเอิ้นว่า คือแบบ แบบมนต์ความศักดิ์สิทธิ์ความขลังนะเบิ่ง เข้ามาทางในบรรยากาศเย็นเย็น ผู้คนหลายหลายผู้คนผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าแขกต่างประเทศที่เพิ่น เข้ามา มาขอพร ขอพรให้ สุขภาพแข็งแรงให้ครอบครัวสุขภาพแข็งแรงหรือว่าเฮ็ดให้ธุรกิจนะผู้ใดค้าขายเนาะก็เฮ็ดให้ธุรกิจนี้ประสบผลสำเร็จโชคดีขายได้ขายหมานคือเรานี่ก็มาขอพรให้ ธุรกิจเราโชค อ่าธุรกิจเรารุ่งเรืองนะ โชคได้ขายหมานปีนี้นะเพราะว่าเรา มีโครงการใหญ่ในปีนี้ ตั้งใจไว้เพื่อจะมาขอพรให้ธุรกิจเราประสบผลสำเร็จแล้วก็ปีนี้ขอให้เฮ็ดหยังก็ ให้มั่งให้มี ใน นี่นี่ก็แม่นบรรดา สาวๆเพิ่นมา มีแต่ผู้งามๆมื้อนะ ผู้คนน่ารักหั้น
ถวาย
นี่ก็เพิ่นกำลังเกียมเนาะ สาวๆเพิ่น หวังกี้เขาก็ถ่ายให้เห็นบรรยากาศทางใน อันนี้ถึงว่าแม่นวัดเนาะ อันมาตรการป้องกันโควิดนี่ เข้มข้นขนาด ก็บ่ต่างหยังกับอันห้องลาห้องการทั่วไป เอาละเนาะทุกคนตอนนี้เขาก็มา เขียนคำบะที่เขาอยากจะบะนำพระเพิ่นเนาะพระสงฆ์คือหนึ่งสองสามเขาจะบะ <laughs> ส่วนเราผู้ใดอยากมาบะก็จะมี ใบที่ขอพรก็จะมีบะค้าขายบ่บะให้พ้นโทษก็จะมีหลายตู้หลายอย่างเนาะผู้ใดอยาก บะหยังก็มาดื่มอยู่นี่ คือเฮามื้อนี้เฮาก็บะค้าขายร่ำรวยเนาะคนส่วนใหญ่ที่มามื้อนี้แม่น ส่วนหลายจกเอาแต่ตู้นี้เพราะว่า เพิ่นมาบะค้าขายร่ำรวยเฮาก็จกเอาตู้นี้คือกันหลังจากนั้นเฮาก็ มานั่งเขียน คำที่เฮาสิ บะนำเพิ่น
เออ ถวายทานโทษได้ที่ เอาเอาเอา นะครับ เจ้าเจ้า
ความเป็นมาโตขอนองในมาตำให้กว่านี้นี่กว่าเข้า โอ้สายไฟมุนคุณบุญพระเจ้าโอ้บัดนี้นะบุกโตเราขอขอมาเพิ่มบุญบารมีพระพุทธพระธรรมพระสังฆเจ้าพระเจ้าสิงห์คำองค์ศักดิ์สิทธิ์แต่ที่อยู่ภูเขาควายมอลาขอเป็นผู้ป้องคุ้มครอง
เออเจ้าเอาให้ก็ได้ลูกเอ้ย มีหมดแล้ว
ลูกเต้าให้อยู่ดีไม่แห้งหายพยาธิโรคาสัพพสุขทั้งปวงซื้อได้ไข่มาซื้อดีไข่แพง
เออ เอาวันนี้ อนาจับขันจับอันของทานเนาะ
พระล่ำมารวยขลุค่านิยมสุมชอบเออเฮไลการขอสอบเจ้าสอบนายปักขันทิ้งเดินสั้นเลือตำแหน่งเป็นภาพรวดปลอดภัยคำคุณขึ้นทางมีเป็นสิทธิทางนากินนางพานก่อน
เออ จับของทานแก้บะแก้อย่างที่ทานจับ นะโมตัสสะภะคะวะโต
โอ้ไข่แขนเจ้
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าน้อยทั้งหลายเพื่อประโย
เออ
เนี่ย
ชน์และความสุขความเจริญอีกประการหนึ่ง
ยกให้ไกลหัว
ขอให้พวกข้าน้อยทั้งหลายจงได้ถึงซึ่ง สุขสามประการมีมนุษย์สมบัติสาวันสมบัติและนิรพานสมบัติตลอดกาลนานเทินสาธุ
เอาแล้วเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้เรา
อ๋อบริเวณมันแดงมันญาตินี้เนาะ
สิมาเสี่ยงเสี่ยงโชคเนาะ ทุกคนที่เพิ่นมานี่เพิ่นก็ เสี่ยงโชคทุกคนเลยเพิ่นก็จะมาลอง
นี่ดูอย่างเจ๊บ้านเนาะ
อันเดียวกัน สิบหก
พี่มาพี่กันแม่เอาใบอันมาให้เราเบิ่งแม่
เบอร์สิบหก
ว่าอันแม่นรถแท้จะใช้เขียนมาเลย
ในเบอร์สิบหก
อันนี้บ้านที่ดี
เอาละเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็เซตพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราสิถ่ายบรรยากาศรอบๆวัดนี้ให้เบิ่งแล้วก็สิ มาเฉลยคำกรมาอ่านคำ <laughs> อ่านคำที่เราเสี่ยงโชคมาว่า ปีนี้ สิประสบผลสำเร็จคือเรา หวังบ่ไปเดี๋ยวเราย่างเลาะเบิ่งไป
ต้น
ตอนนี้ก็เป็น เวลาอยู่ที่สิบสองโมงตรงเลย เราใส่เวลาเดินทางมากับประมาณโมง สองกว่าชั่วโมงเนาะเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศของหอให้ดู บรรยากาศโคตรดีเลย ทางหลังกับทางอ้อมเฮานี่แม่น อ้อมโดยภูเลยนะตัวนี้แม่นใจกลางเมืองลาแม่นบ่ อ่าใจกลางเมืองลาเลยเฮาก็บ่แน่ใจเนาะเพราะว่าเฮามาครั้งทำอิฐเฮาก็ต้องถามเจ้าถิ่นเพิ่น บรรยากาศห้อมๆแต่ละมื้อนะ คนเข้ามาบ่ขาดสายเลยนะมีทุกมื้อเลย ส่วนใหญ่มีแต่แขกผู้ใหญ่คนเข้ามา วัดเพิ่นจะอยู่อยู่อยู่ภูสูงอยู่ใจกลางเมืองและและอ้อมด้วยหอบนี่ก็จะเหม็นทาง ก็จะเป็นเฮือนของประชาชนนี่มีทางอ้อมหอบ วัดนี้เลยเบิ่งทางลุ่มเพิ่น
เรามีมีฮอยพญานาค
เพิ่นเพิ่นว่าทางลุ่มนี่มีห้อยพญานาคอยู่อยู่เฮาบ่แน่ใจว่าอยู่บนใดเนาะแต่ก่อนมีมีมีคนมาเบิ่งตอนมีห้อยพญานาคคนมาเบิ่งหลายหลาย
โอ้ โอ้โห เฮ็ดพญานาคคนนี้ เขากำลังก่อ
บรรยากาศดีๆนี่จังซี่แหละเข้าวัดนะ บรรยากาศก็จะเย็นๆแบบนี้แหละบ่คืออยู่เฮือนเนาะอยู่เฮือนเนี่ยเป็นวนๆจังได๋บุ เออลองมาเบิ่งโอ้ ใบเสี่ยงโชคที่สิบหก เดี๋ยวสิอ่านให้ฟังเนาะ <laughs> อ่านแบบ ขาดๆนี่ก็ต้องขออภัยนำเนาะ ใบเสี่ยงโชค ที่สิบหก ใบที่สิบหกนี่ ตกพามสู่ศก สนใหญ่ยก จับไข่ เอาหลานเอา แล้วลูกหลานเนาะบ่ว่าสิมีลูก เฮือนและซานทรัพย์สินมีมากนี่มาละบัดนี้แนวดีๆมาเลยบ่อึดอยากแม่นแหละทุกมื้อนี้ก็บ่ได้อึดได้อยากโอ้ยพ่อเฒ่าก็เลี้ยงดีแท้เนาะพี่น้องเนาะแต่ละมื้อนี่พ่อเฒ่านี่ให้กินซี้นกินปลาเอานั่นเอานี่มาตลอด ย้อนบุญกุศลนี่แสดงว่าผ่านมาเนี่ยเฮาเฮ็ดบุญกุศลมาหลายเนาะเจอแต่สิ่งดีๆแต่อย่าสาละวนโอ้แสดงว่าเฮานี่ต้องอยู่ให้เป็นอยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่า <laughs> เพราะความตะมึนเฮ็ดไปเรื่อยเมื่อหน้าจึงดีโอ้แสดงว่าเฮากำลังคิดกำลังเฮ็ดทุกมื้อนี่แสดงว่ามามาถึงทางแล้วเนาะที่ในนี่เพิ่นก็บอกอ่าทุกมื้อที่เฮามีอยู่มีกินทุกมื้อนี้บ่ได้อึดได้อยากแต่ว่าแต่เพิ่นเอิ้นว่าเว้าแบบภาษาไทบ้านเนาะอย่ามึนหลายอย่าสาละวนหลายอย่าสะลกกอกหั้นนะอ่าฉะนั้นเวลาสิเฮ็ดสิหยังก็ค่อยคิดค่อยเฮ็ดค่อยปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบ่แม่นว่าเฮ็ดตามแบบสิอ้างว่าตัวเองอันแบบใดเฮาคนยุคใหม่ซั้นนะเฮาคนยุคใหม่เฮาวัยรุ่นเอาแต่ความคิดตัวเองบ่ได้ฉะนั้นเวลาคิดหยังก็ค่อยตึกตองค่อยปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เฮ็ดไปเรื่อยบ่ต้องหวังผลหยังเพราะว่าทุกมื้อนี้สิ่งที่เฮาเฮ็ดไปเรื่อยก็คือเวียกงานเฮาเนาะก็คืออันเวียกงานก่อสร้างเฮาหนึ่งเวียกงานก่อสร้างเฮาที่เฮาเฮ็ดมาแล้วกับสองแม่นสิ่งที่เฮากำลังเฮ็ดตอนนี้ก็คือนี่แหละช่อง YouTube นี่แหละที่เฮากำลังถ่ายนี่ก็เพิ่นบอกให้เฮ็ดเฮ็ดไปเรื่อยแม่นเฮาถามอันผู้ที่เพิ่นประสบผลสำเร็จเรื่องเฮ็ด YouTube เนาะเพิ่นก็ว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆเพิ่นว่าบ่ต้องคิดหยังหลายฉะนั้นเฮาก็เลยได้แรงบันดาลใจจากเพิ่นมาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเพิ่นว่าสู้ตรงกับใบเสี่ยงซีเฮาเลยเฮ็ดไปเรื่อยบ่ต้องคิดหยังหลายในในภายภาคหน้ามันอาจจะเป็นอันทรัพย์สินของเฮาเนาะทรัพย์สินออนไลน์เฮาทางทางโลกออนไลน์อาจจะเฮ็ดให้เฮาอันมีทางออกมีลู่มีทางเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหรือเฮ็ดธุรกิจแสดงว่าเฮามาถึงทางแล้วตอนนี้เนาะ <laughs> นะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งอีกจักหน่อยเนาะแล้วเฮาก็สิปิดคลิปเนาะเพราะว่าตอนนี้เฮาก็อ่าเที่ยงแล้วเฮาสิพากันไปกินข้าวบางทีเฮาอาจจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวน้ำกัดโยลปาบ่บางทีอาจจะแม่นมื้อนี้บ่ถ้าว่าเฮาบ่ทันเนาะก็จะแม่นมื้อหน้าแต่ว่าเฮาก็เฮามาอยู่นี่เฮาแม่นได้ไปเที่ยวตลอดเลยมาเนาะเฮาสิเฮาสิถ่ายลงไปเรื่อยๆลงไปฮอดหลุมแล้วฮอดบนทางขึ้นเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปปิดคลิปอยู่นั่นเนาะแล้วเฮาก็สิไปถ่ายรูปครอบครัวเนาะถ่ายรูปรวมไปมา
ลานเอามากับซ้ำนี่
เอาเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เฮาก็สิได้ปิดคลิปเท่านี้ส่วนทางหลังนั่นแม่นบรรดาอันญาติพี่น้องเนาะบรรดาครอบครัวเฮาลูกหลานเฮาเนาะเบิ่งแหมเพิ่นกำลังสิรอถ่าถ่ายรูปรวมเนาะตอนนี้เฮาก็สิปิดคลิปเท่านี้เนาะขอขอบใจเนาะสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Ter Ter Vakan ให้เนาะขอขอบใจเนาะไปสบายดี